เลือกประกันรถยนต์ชั้นสองบวกที่ไหนดีในปี สองห้าหกเจ็ด เลือกแล้วจะคุ้มครองครบตามที่เราต้องการหรือเปล่า วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากทุกคนนะกดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในอนาคตด้วยนะครับ ก่อนอื่นครับที่จะเข้าไปสู่เนื้อหากันก็อยากจะทบทวนครับความคุ้มครองของประกันชั้นสองบวกครับว่ามันแตกต่างจากประกันชั้นหนึ่งยังไงเนี่ยให้ทุกคนฟังแล้วก็เข้าใจกันก่อนเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามามากเลยว่าประกันชั้นสองบวกเนี่ยมันคุ้มครองน้อยจริงๆหรือเปล่า ซึ่งความคุ้มครองหลักๆนะครับที่ทำให้ประกันชั้นสองบวกกับประกันชั้นหนึ่งแตกต่างกันเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่แค่สองข้อหลักๆอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของทุนประกันรถต้องบอกว่าทุนประกันของประกันชั้นสองบวกเนี่ยครับสามารถเลือกซื้อได้บางบริษัทเนี่ยทุนประกันเริ่มที่ ห้าหมื่น บาทก็ซื้อได้แล้วส่วนบางบริษัททุนประกันเริ่มที่ หนึ่งแสน บาทก็สามารถซื้อได้เหมือนกันอันนี้คือประกันชั้นสองบวกเนาะและถ้ามูลค่ารถเราสูงมากๆนะเราอยากจะได้ทุนประกันสูงนะครับประกันชั้นสองบวกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่ให้ทุนประกันเยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทซึ่งถ้าทุนประกันน้อยนะครับก็จะได้ราคาถูกลงแต่ถ้าทุนประกันสูงขึ้นมาอย่าง ห้าแสน บาทเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นนะครับราคาอาจจะอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวส่วนอีกข้อนึงนะครับที่ทำให้ประกันชั้นสองบวกเนี่ยต่างกับประกันชั้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของความคุ้มครองกรณีชนกับยานพาหนะทางบกบอกก่อนนะครับว่าความหมายของยานพาหนะทางบกเนี่ยจะนับรวมถึงยานพาหนะทั้งหมดที่วิ่งบนถนนและมีเครื่องยนต์อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับหรือว่ารถ อี วี เนี่ยก็รวมทั้งหมดเลยโดยประกันชั้นสองบวกนะครับถ้าเกิดว่าเราไปชนกับยานพาหนะทางบกเนี่ยประกันชั้นสองบวกจะซ่อมเขาซ่อมเราก็คือจะซ่อมให้ทั้งรถของคู่กรณีแล้วก็รถเราด้วยเลยแต่ถ้าเป็นประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะคุ้มครองทุกอย่างเนอะอย่างที่ทุกคนรู้กันจะชนอะไรก็ได้ชนกำแพงชนเสาอะไรเงี้ยประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองหมดแต่ก็ไม่ใช่ว่าประกันชั้นสองบวกเนี่ยถ้าไปชนคนหรือว่าชนสิ่งของเขาจะไม่คุ้มครองก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าเราใช้ประกันชั้นสองบวกนะแล้วไปชนคนหรือสิ่งของเนี่ยต้องบอกว่าเขาคุ้มครองปกตินะครับในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าที่เราไปชนสิ่งของเสียหายเขาจ่ายให้เพียงแต่ว่าจะไม่คุ้มครองรถเราเท่านั้นเอง มาทีนี้มาถึงหัวข้อหลักของคลิปกันแล้วนะครับในเรื่องของประกันรถยนต์ชั้นสองบวกที่ไหนดีนะครับประจำปี สองห้าหกเจ็ด นี้เนาะคือถ้าทุกคนแค่สงสัยนะว่าราคาประกันชั้นสองบวกแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับถ้าสงสัยแค่นั้นเนี่ยแนะนำว่าดูมาถึงตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่เว็บของ Priceza Money ได้เลยนะก็มีราคาสองบวกแต่ละบริษัทแต่ละรุ่นรถให้เปรียบเทียบดูง่ายๆได้เลยแต่ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านั้นนะครับอยากจะรู้ว่าบริษัทไหนดีเลือกประกันชั้นสองบวกยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวดูต่อจะเล่าให้ฟัง อ่ะก็ต้องบอกว่านะครับราคาของประกันชั้นสองบวกเนี่ยทั่วๆไปนะจะเริ่มต้นอยู่ราวๆ หกพัน บาทไปจนถึง เจ็ด พันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นนะครับจุดแรกที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเลือกประกันชั้นสองบวกนะครับก็คือเรื่องของการดูราคาให้น้อยลงและเน้นไปที่ชื่อเสียงของบริษัทประกันมากกว่าสาเหตุนะครับก็เพราะว่าราคาประกันที่เราจ่ายให้ประกันชั้นสองบวกต่างกันหลักร้อยเนี่ยแถมตอนนี้นะครับมีโปรผ่อนได้อีกแบบหกเดือนไม่ต้องใช้บัตรผ่าน Priceza Money อะไรเงี้ยมันมีความต่างกันไม่มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของราคาที่ต่างกันตรงนี้เราเอาไปเลือกบริษัทประกันที่สบายใจกับเราดีกว่านะบริษัทที่น่าเชื่อถือบริษัทที่ชื่อเสียงดีอะไรแบบนี้ก็น่าจะคุ้มกว่าแต่ถ้าบางคนนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกบริษัทไหนดีนะครับก็อาจจะดูจากยอดขายของบริษัทประกันรถยนต์นะครับในปีที่ผ่านมาก็ได้นะว่าเขามีลำดับยังไงบ้างเดี๋ยวขึ้น info ให้นะครับตามนี้เลยอาจจะเลือกจากบริษัทที่รายได้มากที่สุดก็ได้นะครับก็มีความมั่นคงสูงลูกค้าเยอะก็น่าจะเชื่อใจได้พอสมควรและบริษัทที่ผมนะแล้วก็ Priceza Money เนี่ยคิดว่ามาแรงมากในปี สองห้าหกเจ็ด ในปีนี้นะครับก็มีอยู่สองบริษัทนะครับได้แก่บริษัทวิริยะประกันภัยนะครับและบริษัทธนชาติประกันภัยบริษัทแรกเนี่ยก็ชื่อเสียงมานานแล้วแหละส่วนบริษัทที่สองเนี่ยนะครับธนชาติประกันภัยเนี่ยราคาประกันชั้นหนึ่งก็ดีนะครับพอมาถึงประกันชั้นสองบวกเนี่ยทำราคาได้ดีเหมือนกันเลยเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือทั้งคู่นะครับ อ่ะแต่ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินจริงๆนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะมีบางคนที่อาจจะเอ้ยคำนึงถึงเรื่องเงินแหละก็แนะนำอีกสองบริษัทนั่นก็คือบริษัทที่ชื่อว่าอดิอันอยุธยาประกันภัยแล้วก็บริษัทที่ชื่อว่าชับสามัคคีประกันภัยสองบริษัทนี้นะครับก็ด้วยความที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงที่โดดเด่นนะหรือว่ามีฐานลูกค้าที่เยอะมากๆเหมือนกับสองบริษัทแรกเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยต้องใช้วิธีอื่นเข้ามาสู้กับบริษัทอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของราคาเขาก็ปรับราคาลงมาค่อนข้างจะราคาดีเลยนะสำหรับราคาของประกันชั้นสองบวกราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ หกพัน บาทตามลำดับก็ถือว่าถูกกว่าราคาของวิริยะแล้วก็ธนชาติเนี่ยน่าจะเกือบราวๆพันหนึ่งนะครับ อืมและนี่ก็คือประกันชั้นสองบวกแบบทั่วๆไปเนาะที่เขาขายกันในตลาดแต่ว่าวันนี้ก็จะมีมาแนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นประกันชั้นสองบวกอีกจำพวกหนึ่งเลยนะครับที่เรียกว่า Personalized Insurance เป็นประกันรถยนต์นะครับที่เขาออกแบบมาตามไลฟ์สไตล์ของคนขับขับแบบไหนซื้อแบบนั้นที่เหมาะกับตัวเองราคาก็จะต่างกันด้วยนะครับไม่ได้แบบจ่ายราคาเดียวทุกคนนะคือแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงต่างกันถ้าเราเสี่ยงน้อยเราก็จ่ายน้อยซึ่งวันนี้ที่จะเอามาแนะนำหลักๆเลยนะครับที่แบบเอามาเปิดรายละเอียดให้ดูเลยหลักๆก็คือประกันรถเปิดปิดชั้นสองบวกจากบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนาะประกันรถยนต์ชั้นสองบวกที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสัก หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นประกันชั้นสองบวกของประกันภัยไทยวิวัฒน์ที่เป็นประกันรถเปิดปิดเนี่ยนะราคาเริ่มต้นต่อปีเนี่ยจะอยู่แค่ สอง พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ซึ่งที่ทำราคาได้ดีแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นประกันที่บอกว่าเป็น personalized insurance นั่นแหละ ประกันภัยไทยวิวัฒน์เนี่ยเอาเทคโนโลยีเข้ามาควบรวมกับประกันเลย มาช่วยคิดค่าเบี้ยนะครับให้จ่ายตามการขับจริง ผ่านอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่า ที วี i Connect หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างนะครับ มีอุปกรณ์ที่ไปเสียบกับรถนั่นแหละ แนวคิดของประกันรถเปิดปิดตัวนี้นะครับ ก็คือคิดเผื่อเพื่อทุกชีวิตจ่ายตามที่ขับ ไม่ขับก็ไม่ต้องจ่ายครับ โดยประกันรถเปิดปิดครับจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกัน แบบแรกนะครับก็คือแบบ Top Up ที่เหมือนเป็นการเติมเงินเข้าไปเหมือนเติมเงินมือถือ จะเป็นการซื้อระยะเวลาประกันเข้ามานะครับซื้อได้แบบ หนึ่ง ปี หรือว่าใครขี้เกียจต่อประกันบ่อยๆ ก็สามารถซื้อระยะเวลายาวไปได้ถึง สอง ปีเลย แล้วเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็สามารถเติมชั่วโมงเข้าไปได้เรื่อยๆ เราขับมากขับน้อยเนี่ยเราก็เติมไปตามที่เราจะใช้อ่าเป็นเหมือนเติมเงินมือถืออย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นที่บอกเลยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเติมชั่วโมงแบบเยอะเยอะเยอะเข้าไปหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นตามชั่วโมงที่ขับเลย และประกันรถเปิดปิดอีกแบบนึงนะครับก็คือแบบที่เรียกว่าแพ็กเกจนะฮะตัวนี้เนี่ยจัดชั่วโมงการขับมาให้เป็นแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งระยะเวลาแล้วก็มีชั่วโมงมาให้เลย เราไม่ต้องมานั่งเติมเข้าไปเอง แบบนี้เนี่ยก็จะเหมือนว่าเราจ่ายเงินครั้งเดียวก้อนเดียวไปเลย เช่นนะครับเราซื้อความคุ้มครองมา หนึ่ง ปีก็จะขับได้ เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงตลอดปี ถ้าขับครบ หนึ่ง ปีนะครับหรือว่าขับครบ เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมง อันไหนเนี่ยถึงก่อนก็จะถือว่าประกันตัวนี้หมดอายุเลย ซึ่งนอกจากแบบรายปีที่เป็น หนึ่ง ปีนะครับก็ยังมีแบบระยะสั้นให้เลือกใช้ด้วยนะ บางคนอาจจะอยากซื้อให้แบบคุ้มครองแค่ หนึ่ง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ยก็สามารถซื้อประกันรถเปิดปิดได้เหมือนกัน ตัวประกันรถเปิดปิดแบบแพ็กเกจครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท และแถมให้นิดนึงนะครับประกันรถเปิดปิดเนี่ยเพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย อย่างรถติดไม่คิดเบี้ยอ่าตรงนี้นะครับถ้ารถของเราขับไปแล้วเนี่ยเคลื่อนที่ช้ากว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นานกว่า ห้า นาทีขึ้นไป เขาจะไม่คิดเบี้ยในช่วงเวลานั้นนะครับหรือว่าเป็นการเรียกว่าคืนชั่วโมงการขับให้เรานั่นเอง ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาค่อยๆพัฒนาขึ้นมาสำหรับประกันรถเปิดปิดนะ เมื่อก่อนยังไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทำให้เราสามารถช่วยประหยัดเงินได้มากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วก็มีของขวัญมาให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจอยากจะซื้อประกันรถเปิดปิดให้ใส่โค้ดนะครับ PZM ห้าร้อย ก่อนซื้อประกันนะครับบนเว็บของประกันภัยไทยวิวัฒน์ก็จะได้รับส่วนลดเนี่ยครับในการซื้อประกันอีก ห้าร้อย บาทเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยทิ้งไว้ข้างล่างใน description เหมือนเดิม อ่ะผมก็เล่ารายละเอียดซะละเอียดเลยนะสำหรับประกันรถเปิดปิดของประกันภัยไทยวิวัฒน์ก็อยากจะให้เห็นภาพนะว่า personalized insurance มันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆอีกมากพอสมควรนะอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น สอง บวก Good Drive จากวิริยะประกันภัยที่ถ้าเกิดขับดีทั้งปีเนี่ยนะครับก็จะได้เงินคืน สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนประกันหมด หรือว่าเป็นประกันชั้น สอง บวกแบบรายวันนะครับจากสมปกประกันภัยก็มีนะครับสมมุติว่าอยากจะขับแค่วัน สอง วัน สาม วันอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นประกันชั้น สอง บวกที่ปรับแต่งเองได้นะปรับแต่งความคุ้มครองได้ทุกตัวเลย อันนี้ก็จาก Insurance ก็สามารถซื้อได้หมดเลยนะมันมี personalized insurance ที่ผมคิดว่าตอนนี้มันมีหลากหลาย แล้วก็น่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน พอสมควรเลยนะ เราต้องสังเกตว่าเราใช้รถแบบไหนใช้รถน้อย ใช้รถไม่กี่วัน หรือใช้รถแบบความคุ้มครองไม่อยากได้เยอะอะไรเงี้ยก็ลองดูกันได้นะครับ อ่ะและถ้าเกิดว่าใครยังงงๆนะฮะยังสงสัยเกี่ยวกับรายละเอียดของประกันชั้น สอง บวกที่ไหนดีคลิปนี้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้คลิปนี้ได้เลยมาสอบถามกันได้เลยนะว่าเอ้ยอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มนะเผื่อผมตกหล่นตรงไหนไป แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาคุยกันแบบเป็นส่วนตัวนะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับที่ แอท Priceza Money ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ น่าจะให้ความรู้ดีๆกับทุกคนได้เลยเหมือนกันครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมไปเปรียบเทียบประกันรถยนต์นะครับที่ Priceza Money กันนะนะครับก็หวังว่าจะช่วยทุกคนนะครับให้ซื้อประกันได้แบบคุ้มค่า แล้วก็เหมาะสมกับตัวเอง ก่อนไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้นะครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ